สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับดีเจต่าย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หวังว่าคงจะสบายดีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีความรู้ดีๆ จะนำมาฝากกันครับ นั่นก็คือการเขียนคำสั่งหรือ prompt อย่างไรให้ AI เข้าใจ เพราะทุกวันนี้ AI เข้ามามีบทบาทกับชีวิตเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นเราควรมาเรียนรู้กันว่า จะเขียนคำสั่งหรือ prompt อย่างไรให้ AI ตอบสนองเราได้อย่างที่เราต้องการ ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เขียน prompt อย่างไรให้ AI เข้าใจ การเขียน prompt อย่างมีประสิทธิภาพ ก้าวสู่การเป็น Prompt Master เพื่อใช้งาน Generative AI อย่างชาญฉลาด บทนำ ในยุคปัจจุบัน ปัญญาประดิษฐ์ AI โดยเฉพาะในรูปแบบของ Generative AI Gen AI ได้เข้ามามีบทบาทในหลายแง่มุมของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นด้านการตลาด การเขียนบทความ การวิเคราะห์ข้อมูล หรือแม้แต่ในการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเทคโนโลยีนี้จะทรงพลังเพียงใด แต่ผู้ใช้งานจำนวนมาก กลับรู้สึกว่า AI ยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างแม่นยำ หรือมีประสิทธิภาพอย่างที่คาดหวัง แท้จริงแล้ว ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากข้อจำกัดของ AI เพียงอย่างเดียว หากแต่เกิดจากการที่ผู้ใช้งานยังไม่สามารถสื่อสารความต้องการของตนไปยัง AI ได้อย่างชัดเจน ซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่าการเขียน prompt และถือเป็นหัวใจสำคัญของการใช้ AI ให้ได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ บทความนี้จะนำเสนอหลักการและเทคนิคการเขียน prompt อย่างมืออาชีพ พร้อมทั้งแนวทางในการวิเคราะห์ ปรับปรุง และพัฒนา prompt เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งาน Generative AI ได้อย่างเต็มศักยภาพ สาเหตุที่ AI ตอบไม่ตรงใจผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานจำนวนมากอาจเคยประสบกับสถานการณ์ที่ AI ตอบคำถามไม่ตรงกับความต้องการ ทั้งที่คำถามนั้นดูเหมือนจะชัดเจนพอสมควร สาเหตุหลักของปัญหานี้สามารถสรุปได้เป็น 3 ประการ ดังนี้ 1. การใช้ prompt ที่กว้างเกินไป การเขียนคำสั่งในลักษณะที่กว้างหรือคลุมเครือ เช่น ช่วยเขียนบทความเกี่ยวกับการตลาดดิจิทัล ถือเป็นการให้ข้อมูลที่ไม่เพียงพอ เนื่องจากการตลาดดิจิทัลมีความหมายกว้างมาก และประกอบด้วยหลายแง่มุม ทั้ง SEO การทำโฆษณาออนไลน์ การสร้างคอนเทนต์ และอื่น ๆ อีกมากมาย การเขียน prompt ที่กว้างเช่นนี้ จะทำให้ AI ตอบในลักษณะรวม ๆ ซึ่งอาจไม่ตรงกับความต้องการที่แท้จริงของผู้ใช้ 2. การไม่ให้บริบท context AI เป็นระบบที่สามารถคิดวิเคราะห์ได้ดี เมื่อได้รับข้อมูลหรือบริบทที่เพียงพอ หากไม่มีการให้บริบท เช่น กลุ่มเป้าหมายของเนื้อหา จุดประสงค์ของงาน หรือช่องทางที่จะนำไปใช้งาน AI ก็จะไม่สามารถเข้าใจเจตนารมณ์ของผู้ใช้ได้อย่างชัดเจน ส่งผลให้คำตอบที่ได้อาจไม่ตอบโจทย์ 3.
3. การไม่กำหนดลักษณะคำตอบที่ต้องการ ผู้ใช้งานจำนวนมากมักลืมระบุรูปแบบของคำตอบที่ต้องการ เช่น ต้องการเป็นบทความยาว ข้อมูลแบบตาราง หรือคำแนะนำเชิงกลยุทธ์ ส่งผลให้ AI ต้องเดารูปแบบที่เหมาะสมด้วยตนเอง และนั่นอาจไม่ตรงกับความคาดหวังของผู้ใช้ โครงสร้างของการเขียน prompt ที่ดี หลัก PTCF เพื่อช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเขียน prompt ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จึงมีการเสนอหลักการจำง่ายๆ คือ PTCF ซึ่งประกอบด้วย 4 องค์ประกอบหลัก ดังนี้ 1. P Persona บทบาท ระบุว่า AI ควรรับบทบาทเป็นใคร เช่น คุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัล การกำหนด Persona ช่วยให้ AI สามารถเลือกใช้สำนวน ภาษา และทัศนคติ ให้สอดคล้องกับความรู้เฉพาะด้านของบทบาทนั้นๆ 4F รูปแบบคำตอบ ระบุรูปแบบที่ต้องการ เช่น ความยาวไม่น้อยกว่า 1,500 คำ ใช้สำนวนกึ่งทางการ พร้อมสรุปเป็น bullet points ตอนท้าย ตัวอย่างการเขียน prompt ที่ดี prompt ที่ไม่ดี ช่วยเขียนบทความเกี่ยวกับ Digital Marketing Prompt ที่ดีตามหลัก PTCF คุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านการทำ Content Marketing กรุณาเขียนบทความเกี่ยวกับการวางแผนกลยุทธ์การตลาดดิจิทัล โดยเน้นไปที่การสื่อสารกับผู้ประกอบการ SME ที่ต้องการใช้กลยุทธ์นี้ในการเพิ่มลูกค้าใหม่ และรักษาฐานลูกค้าเดิม ควรมีคำแนะนำเชิงปฏิบัติ และแนะนำเครื่องมือที่สามารถใช้งานได้จริง ความยาวไม่น้อยกว่า 1,500 คำ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย แต่คงความเป็นมืออาชีพ เทคนิคเพิ่มเติมในการกระตุ้น AI ให้คิดลึกและตอบดีขึ้น นอกจากการใช้โครงสร้าง PTCF แล้ว ยังมีเทคนิคเสริมที่ช่วยให้ AI ผลิตคำตอบได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น ได้แก่ 1. Chain of Thought Prompting เป็นการสั่งให้ AI คิดอย่างมีลำดับขั้นตอน เช่น ช่วยอธิบายแนวคิดนี้แบบทีละขั้นตอน ก่อนสรุปเป็นภาพรวมในตอนท้าย วิธีนี้จะช่วยให้คำตอบมีโครงสร้างที่ชัดเจน เป็นระบบ และเข้าใจง่ายขึ้น 2. Self-reflection prompting เป็นการให้ AI วิเคราะห์หรือวิจารณ์คำตอบของตนเอง เช่น โปรดตรวจสอบคำตอบของคุณว่ามีจุดใดบ้างที่ควรปรับปรุง และจุดใดที่ดีอยู่แล้ว พร้อมอธิบายเหตุผล วิธีนี้จะช่วยปรับแต่งคำตอบให้ใกล้เคียงความต้องการของผู้ใช้มากที่สุด บทสรุป การใช้งาน Generative AI อย่างมีประสิทธิภาพนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของ AI เพียงอย่างเดียว หากแต่ต้องอาศัยความสามารถของผู้ใช้งานในการสื่อสารความต้องการ ผ่านการเขียน prompt ที่ดีและชัดเจน การเข้าใจและใช้โครงสร้าง PTCF ร่วมกับเทคนิคขั้นสูง เช่น Chain of Thought และ Self-Reflection จะช่วยให้ AI สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น เมื่อผู้ใช้งานมีทักษะในการเขียน prompt อย่างมืออาชีพแล้ว ก็ย่อมสามารถปลดล็อกศักยภาพของ AI ได้อย่างเต็มที่ และก้าวสู่การเป็น Prompt Master ได้อย่างแท้จริง
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดปักตะไคร้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และหวังว่าคงจะอยู่เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับ เพราะจะได้คลิปต่างๆ ก่อนใครครับ และอย่าลืมติดตามผมทุกๆ ช่องทางนะครับ ทาง Facebook Line และทางเพจ 1414 plus กันนะครับ อ้อ Tap to Read ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดให้คะแนนในแอปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ